สวัสดีครับ ลองไลฟ์อีก เมื่อคืน ไลฟ์แล้วแป๊บ test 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 เดี๋ยวลองดูว่า เสียงเข้าไหมนะครับ อันนี้เป็นไมค์จาก ตัวกล้องเลย เมื่อคืน ไลฟ์แล้วแป๊บ test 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 โอเค ตอนนี้ผมลอง โปรแกรม Prism นะครับ อันนี้ผมทำ chat box แล้ว แต่ว่า ยังไม่มีใครพิมพ์อะไรมานะครับ เดี๋ยวจะทดสอบ อุปกรณ์ด้วยครับ ไปซื้อตัวนี้มา ที่แปลง นะครับ เป็นแบบนี้ Lightning to Headphone Jack Adapter เอาไว้ต่อไมค์ครับ แต่ตอนนี้ใช้ ไมค์จากกล้อง iPhone นะครับ อันนี้เป็นไมค์ ติด ปกเสื้อนะครับ เดี๋ยวลองเทสดูนะครับ เดี๋ยวลองเทสดู ว่าเสียงมันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ ใส่ไปแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่า จะได้ยินไหมนะครับ อ่าเดี๋ยวลองมาเทส เข้าเพจตัวเอง
เดี๋ยวลองดูว่า เสียงเข้าไหมนะครับ อันนี้เป็นไมค์จาก ตัวกล้องเลย
อ่ะ เสียงประมาณนี้
ใส่ไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่า จะได้ยินไหมนะครับ เดี๋ยวลองมาเทส เข้าเพจตัวเอง
ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะครับ ไม่มีใคร คอมเมนต์นะครับ เสียงเป็นยังไงผมไม่รู้เลยนะเนี่ย
ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวมาลองต่อเข้ากับ Audio Interface ดูนะครับ เป็นตัวนี้
เป็นยังไงผมไม่รู้เลยนะเนี่ย
ตอนนี้ต่อเข้ากับ Audio Interface นะครับ ไม่รู้ได้ยินได้เปล่านะครับ
เดี๋ยวมาลองต่อเข้ากับ Audio Interface ดูนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ต่อเข้ากับ
ไม่รู้ว่าผมพูดตอนนี้ได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับ อืม อ๋อได้ยินเสียงหรือเปล่า อ๋อ โอเค ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะครับ ฮัลโหล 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 อ๋อได้ยินเสียงหรือเปล่า อ๋อ โอเค ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะครับ โอเค ทดสอบอุปกรณ์นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยว มาดูย้อนหลังของตัวเองว่า ไมค์มัน เข้าไหมนะครับ แล้วคุณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับ อ่าผม ได้กล้องมารีวิวนะครับ อยู่ประมาณ สี่ตัวนะครับ อ่ามันจะเป็น เลนส์ อ่าเป็นกล้องของรัสเซียนะครับ อยู่ตัวหนึ่ง ตัวนี้ผมส่องดูนะครับ โอเคเลยนะครับ กำลังขยายเท่ากับ ดี สี่สิบ เลย แล้วก็มี Contact นะครับ ตัวเนี้ยเจ้าของบอกว่าเหมามาจากเยอรมันนะครับ ตอนนี้เลิกผลิตไปแล้ว มันจะมีอยู่สองสี ตัวนี้ราคาน่าลองเลยนะครับ มันไม่ถึงพันนะครับ เก้าร้อยกว่าบาท เดี๋ยวต้องลองดูนะครับ น่าเอามาขายไหมนะครับ เพราะว่าราคาน่ารักมาก แล้วก็มี ดี สี่สิบ ครับ อ่า แต่มันเป็นบอดี้สีดำนะ ตอนนี้มีประเด็นอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าช่วงแรกมีคนเขาไปสั่งจากโรงงานทำมาจำนวนหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้ก็มีคนเห็นว่าเออสีดำมันขายได้ก็เลยไปสั่งโรงงานทำมาเหมือนกันนะครับ ตอนนี้มันอยู่ในรายการผลิตของของไซส์แล้วนะครับ อ่าผมดูรายละเอียดของบอดี้อะครับ มันเหมือนกันทุกอย่างเลยนะบอดี้รวมถึงเลนส์ด้วย อ๋อเสียงโอเคนะครับโหขอบคุณมากครับ ที่มีที่มีคนบอกไม่งั้นผมก็ไม่รู้ครับ เพราะว่าเราเราจะไม่ได้ยินนะครับ อ่ะผมให้ดูเลนส์นะครับ มันจะเป็นเลนส์เคลือบเหมือนเหมือนเหมือนกันทุกอย่างเลย body เนี่ย แล้วส่องดูก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับ รวมถึงกล่องด้วยนะครับ อันนี้เป็นกล่องของของตัวสีเทา อันนี้ตัวสีดำ มาเหมือนกันหมดเลยครับ คู่มือก็เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น Made in Europe นะครับ ก่อนหน้านี้มันจะเป็นผลิตที่เบลารุสนะครับ เดี๋ยวลองส่องคร่าวๆให้ดูไหม แล้วก็นี่ตัวสีดำนะครับ เออมันมียี่ห้อนี้น่าสนใจ คอนแทคเนี่ยแหละครับ มันราคาไม่ถึงพัน ผมลองส่องดูแล้ว โอเคเลยนะ รู้สึกมันจะ กำลังขยายมันจะ ขยายมากกว่า ดี สี่สิบ นิดนึงนะ ผมว่าจะ เอาภาพนิ่งมาเทียบกันดูนะครับ เอาภาพนิ่งมาเทียบกันดูว่า ว่ามันขยายมากกว่านิดนึงจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมได้ จากเจ้าของมารีวิวนะครับ เดี๋ยวก็ทำรีวิวแล้วก็ส่ง ส่งลิงก์ไปซื้อที่ร้านค้าเขานะครับ วันนี้ก็มาทดสอบ ระบบเสียงแล้วก็ อะไรหลายๆอย่างนะครับ ผมไม่ได้ไลฟ์นานละ มันจะเป็น เคลือบมาติโคสนะครับเนี่ยออกสี ม่วงๆฟ้าๆ ตัวนี้จะเคลือบหนากว่า ดี สี่สิบ แต่ส่องส่องดีเหมือนกันครับ ประมาณนี้นะครับ มือมือผมไม่ค่อยนิ่งด้วย ตัวนี้ผ้าเช็ดเลน ตัวนี้มันบรรจุ สิบใบ นะครับ เห็นเขาขายกันประมาณสัก หกสิบบาท เป็นกระดาษเช็ดเลนนะครับ มันจะมีอยู่สิบแผ่น ไอ้นี้น้ำยาล้างเลน เรทราคามีขายร้อยหนึ่งก็มีร้อยห้าสิบก็มี ร้อยแปดสิบก็มีสองร้อยห้าสิบก็มีนะ ตัวนี้เป็นเป็นของ ยู เอส เอ นะครับ ตัวนี้มันจะแถมมากับ กับเซตของบอดี้สีดำนะ ตัวนี้มัน เดี๋ยวไว้เทียบให้ดูนะครับ ผมส่องดูแล้วก็เหมือนกับ ตัวสีเทาทุกอย่างนะครับ สีมันเข้มกว่าทีเดียวเอง ก้านตัวนี้เป็นสีขาว ก้านตัวนี้เป็นสีดำ โอเค เสียงใช้ได้นะครับ เดี๋ยว ผม จบไลฟ์แค่นี้นะครับ <laughs> ผม ทดสอบ มาทดสอบไอ้ตัวนี้ซื้อมา สามร้อยเก้าสิบบาท ไปซื้อแบบนี้มา แล้วมันใช้ได้แค่หูฟังนะครับ มันเสียบไมค์ไม่ได้ ไปซื้อแบบนี้มาของแท้นะครับ สามร้อยเก้าสิบ โอเค วันนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยว มาทำรีวิวให้ดูครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ